ส่วนของไทยเนี่ยจะมีข่าวไม่ค่อยดีแอบเยอะกว่า
<chuckles>
พี่มนต์ก็ล่าสุดก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับเข้ามากดดันก็
ครับ
พูดชื่อโรงแรมได้ไหมพี่มนต์น่าจะรู้หมดแล้วใช่ไหม
น่าใช่มันก็ออกสื่อหมดแล้วครับ
ก็ ครับก็โรงแรม Hyatt เอราวัณตรงปทุมวันนี้เองนะครับผมก็
อือฮึ
ล่าสุดเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิตนะครับก็จะเป็นคนสัญชาติอเมริกันรู้สึก2คนแล้วก็จะเป็นคนเวียดนาม หลายคนอยู่เหมือนกัน
4 คน
4คนนะครับก็มีชาย3หญิง3ซึ่งในซีนเนี่ยซีนที่เกิด
ทั้งหมด6 คน
crime เนี่ยมันไม่ได้มี ความรุนแรงอะไรนะเหมือนแบบ
ไม่มีการต่อสู้ใช่
ไม่ได้มีการต่อสู้แล้วก็ตรงเนี้ยก็เลยเปลี่ยน เขาเลยคาดว่าน่าจะเป็นการวางยาอะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะถามพี่มนต์ว่าผลกระทบแบบนี้มันจะสร้าง
อือฮึ
image ที่ไม่ดีกับ การท่องเที่ยวไหมเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราเคยเจอกรณีแถวๆนี้เหมือนกันน่ะหลายครั้งก็คือตรงแยกปทุมวันตอนนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการเมืองอันนั้นเป็นระเบิดเลยนะครับแล้วก็ถ้าย้อนไปใกล้หน่อยเนี่ยปีที่แล้วเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมี
อืม
ยิงกลางห้างดังแถวๆนั้นเหมือนกัน
อืม ใช่
ก็เลยตรงเนี้ยมันดูเหมือนกันไหมผลกระทบมันจะเหมือนกันไหมพี่มนต์
จริงๆต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะแยกออกมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า2เหตุการณ์ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่อย่างระเบิดหรือว่าที่ยิงกันเนี่ยมันจะเป็นต้องยอมรับว่าเป็นฝีมือคนไทยแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ ในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการลักษณะของเสียชีวิตที่ตอนนี้เขาคาดกันก็คือเป็นการวางยาแล้วน่าจะเป็นฝีมือของคนในกลุ่มกันเองอะไรประมาณเนี้ยก็เท่ากับว่ามันเป็นลักษณะของเฉพาะกลุ่มมันเป็นลักษณะแบบไม่ได้เกิดจากคนไทยอย่างนี้แล้วกันมันก็เลยไม่ได้เกี่ยวกับว่ามาแล้วไม่ปลอดภัยอะไรอย่างงี้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับด้วยความที่มีเหตุเนี้ยอยู่ในโรงแรมที่ค่อนข้างดังเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบใน
ครับ
sentiment ในระยะสั้นแหละก็ อย่างแรกเลยก็คือแน่นอนตัวเอราวัณเองต้องโดนกระทบแน่เพราะถ้าเอานึกง่ายๆก็คือถ้าเราจะมาเที่ยวเนี่ยเราก็คงไม่กล้าที่จะอยู่โรงแรมนี้ในช่วงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะมีผลอยู่นะครับแต่ถ้าพูดถึงเป็นวงกว้างเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวเลยเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบในเป็นลักษณะของที่ว่าคนยกเลิกหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นการเสียชีวิตในลักษณะแบบไม่ได้ถูกทำร้ายแล้วก็เป็นเฉพาะกลุ่มอย่างที่เรียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ตำรวจก็พูดออกมาประมาณว่าแน่ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่ฝีมือคนไทยแน่แล้วก็ไม่ใช่เป็นการลักทรัพย์ไม่ใช่เป็นการประทุษร้ายอะไรต่างๆก็เป็นลักษณะของแค่อาจจะเป็นการวางยาเพราะว่าทุกอย่างในห้องสภาพปกติไม่มีการรื้อค้นไม่มีต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับก็แต่ว่ายังไงก็ตาม ก็ จะบอกไม่กระทบเลยมันก็คงพูดไม่ได้เต็มปากแต่เพียงแต่ว่าก็เชื่อว่าคงเป็นแค่ระยะสั้นนะครับแล้วก็
ครับ
ก็คาดว่านักท่องเที่ยวเองก็ไม่ถึงขนาดที่จะยกเลิกทริปที่จะมาแหละยังไงก็ตามภาพรวมของการท่องเที่ยวก็ยังเป็น engine หลักเชื่อว่ายังไปได้ต่ออยู่นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าเอราวัณเนี่ยก็คงจะโดนกระทบในระยะสั้น เป็นตัวหนึ่งที่โดนค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับ จริงๆถ้ามองย้อนในอดีตก็จะมีอีกอิเวนต์หนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นเรือล่มแล้วนักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะนะครับก็อันนั้นก็มีผลเหมือนกันนะเหมือนนักท่องเที่ยวจีนนี่ลดไปจริงเลยแล้วก็กว่าจะกลับมาใช้เวลาเป็นเกือบปี
อา ใช่ ใช่แต่นั่นก็คือมันเหมือนกับ
นะครับ
มันก็เป็นจะใช้คำว่ามันก็เป็นเพราะว่าความปลอดภัยของคนไทยแหละคือว่าเป็นเรือที่เป็นเรือโดยสารไทยที่พาเขาไปอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ถ้าเรามองที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี
อืม
involve กับที่ว่าเกี่ยวกับในประเทศคนในประเทศอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ก็ดูแล้วไม่เกี่ยวเลยก็น่าจะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มที่เรียน
อืม ครับ หมายความว่าน่าจะผลกระทบน้อยกว่านะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็นวงกว้างเหมือนในอดีตแล้วก็มันดูไม่ได้เป็นอะไรที่อุกอาจอะพี่มนต์แบบอย่างถ้ายิง
อือฮึ อา ไม่ใช่บุกไปยิงอะไรเงี้ย
ยิงกลางห้างแบบนั้นแล้วไอ้ตอนนั้นน่ะมีนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตด้วยนะมันก็เป็น
อืม
sentiment นิดหนึ่งแต่เนี่ยมันดูเป็นวงแคบนะครับก็เลยคิดว่าผลกระทบคงมีในเชิง sentiment แล้วก็เป็นเฉพาะตัวนะครับ
อืม ใช่
ก็ไบร์ทก็เลยไปศึกษามาเร็วๆสั้นเร็วๆอะนะครับไปดู incident ปีที่แล้วที่มีการยิงกลางห้างดังเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับว่าตัวของเซ็ตแล้วก็ตัวของหุ้นโรงแรมเนี่ยก็แดงหมดเลยนะครับเซ็ตเนี่ยใน1เดือนนั้นเนี่ยมันลงไปต่ำสุด
อืม
5%นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณสัก2สัปดาห์นิดๆที่มันทำ low แล้วก็ตัวของหุ้นกลุ่มโรงแรมก็ฉุด Index ลงมาด้วยแล้วก็หุ้นโรงแรมเองก็ลงค่อนข้างแรงนะครับตอนนั้นเนี่ย
อืม
มิ้นท์ที่จริงๆเนี่ยโรงแรมอยู่ต่างประเทศเยอะยังลงเลยนะพี่หมวก
อืม
มิ้นท์นี่โรงแรมอยู่ยุโรปนี่70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่เขาก็จะมีอยู่ที่ตรงราชประสงค์ด้วยเหมือนกัน
ก็มีด้วยแต่ก็ลงไป 10% ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ CENTEL ก็ลงไป 7%นะครับตอนนั้นที่ลงมากสุดนะครับที่แบบลึกสุดเนี่ยเอราวัณก็ลงแรง 11% นะครับแล้วก็
อืม
AWUC เนี่ย 9%กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเชิง sentiment ก็อาจจะเห็นแดงแต่ไบร์ทว่าไม่น่าจะแรงขนาดแบบลงไป 10%เหมือนตอนนั้นแล้วก็ไม่น่าจะถึงขั้นแบบฉุดเซ็ตอะไรได้ขนาดนั้นนะครับหลักๆตลาดอาจจะรองบที่เตรียมจะประกาศแล้วก็มาดูกันว่างบจะออกมาเป็นยังไงมากกว่าด้วย
ใช่เพราะคราวที่แล้วที่ยิงที่ห้างเนี่ยก็ผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนก็จำได้เลยว่าตอนนั้นคือเหมือนกับ ทัวร์จีนคือเขายกเลิกกันหมดเลยเพราะว่าเป็นการต่อต้านเป็นการประท้วงในระดับในลักษณะหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเหมือนกับอยู่ในกลางกรุงแล้วทำไมโดนได้ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยก็ความปลอดภัยมันก็เลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็มีการยกเลิกเยอะแต่อันนี้มันก็เป็น incident อย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะเฉพาะกลุ่ม ก็คาดว่าไม่น่าจะมีการยกเลิกในแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับ
ครับก็เอราวัณด้วยความที่เกิดเหตุที่ Hyatt ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ได้รับผลกระทบในเชิง sentiment มากที่สุดนะครับก็
อืม อือฮึ
ติดตามแล้วกันแต่ไบร์ทมองว่าถ้าเกิดมันลง อย่างเมื่อกี้เราดูแล้วเป็นกรณีแบบค่อนข้างจะอุกอาจ
อืม
เขาลงไป 11% เลยแบบลงมากสุดนะถ้าเห็นลงไปประมาณสัก 11% เท่าในอดีตเนี่ยแปลว่าก็น่าจะทำโทษมากไปแล้วก็ในเชิงของการ trading strategy เนี่ยเราจะเห็นว่ามันลงมาใช้เวลา2สัปดาห์แล้วสักพักหนึ่งมันจะกลับไป
อืม
มันจะ rebound นะก็เป็นไอเดียได้เหมือนกันว่าสำหรับใครที่ชอบ trading นะก็ถ้าย่อมาแรงไปประมาณสัก 11% เนี่ยก็ลองสวนดูได้นะครับผม
อือฮึก็คราวที่แล้วก็จะ แน่นอนด้วยความที่เหตุการณ์อาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวแต่ก็คร่าวๆคราวที่แล้วพอลงมาก็ใช้เวลา เป็นเดือนอยู่ในการที่จะกลับราคากลับขึ้นมาเป็นปกตินะครับเพราะว่าแต่คราวนั้นมันมีการยกเลิก นักท่องเที่ยวยกเลิกไปค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับอันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นนะครับ
ครับ แล้วก็พูดถึงท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆภาพรวมยังดูดีอยู่นะพี่มนต์อัปเดตล่าสุดนะครับถึงวันที่14กรกฎาคมเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยสะสมเดือนนี้ก็
อืม
รวมขึ้นมาก็โอเคแล้วนะครับล้านกว่าคนแล้วก็ตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีก็
อือ
18.9 ล้านนะครับเรายังเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นอันดับ1อยู่อันนี้ก็น่าจะตามรอยของ MV ของลิซ่านะครับที่เยาวราชก็คิดว่าน่าจะเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวปีนี้ไบร์ทว่าน่าจะเห็น37ล้านได้อันนี้มองเองนะครับเพราะดู sentiment อะไรต่างๆดูค่อนข้างดีนะครับ
อือฮึ อือฮึ ก็อย่าลืมว่าช่วงปลายปีเป็นช่วงพีคอย่างกราฟสีเหลืองที่เห็นเนี่ยช่วงปลายปีนี้โดดขึ้นมาชัดเจนมากนะครับก็จะเป็นว่าเป็น High Season นี่แหละก็แล้วก็ <coughs> มันก็เกี่ยวกับค่าเงินบาทนิดหนึ่งด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าพอเป็น High Season แน่นอนค่าเงินบาทเราก็จะแข็งขึ้นนิดหนึ่งในเรื่องท่องเที่ยว ถ้าบูมกลับขึ้นมางั้นภาพจริงๆก็ยัง on track แล้วเชื่อว่าผลกระทบของ incident เมื่อวานเนี่ยไม่ก็คาดว่าไม่น่าจะมีเป็นระยะยาวนะครับอาจจะเป็นระยะสั้นเล็กน้อยสักเนี่ยเต็มที่ก็ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยน่าจะจบแล้วแล้วก็ ยังไงก็ยัง High Season ช่วงท้ายปีก็ยังเชื่อว่าน่าจะทำให้ไปตามเป้าที่ 36-37 ล้านได้ไม่ยากนะครับ